มาแล้วมาแล้วนะคะ เจ้าแม่มาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย เจ้าแม่ เจ้าแม่มาแล้วค่ะ ขออภัยนะคะ ที่มาช้านะคะ ทุกคนนะคะ ปกตินางก็ให้ไว นางติดสอบนะคะ ทุกคนนางติดสอบนะคะ นางบอกว่าทำแนวทางไว้แล้ว แต่เอาไว้ในห้องนะคะ ลืมถ่ายส่งมาให้แอดว่าสันเนาะลืมถ่ายส่งมาให้แอดนะคะ นางเพิ่งกลับห้องนะคะหัวกะกลับอันหัวกะมาตะเลียนว่าสันหัวกะมาตะเลียนเขาหัวกะกลับเขาหอค่ะ เพิ่งจะกลับเข้าหอนะคะ เอาแนวทางให้แอดนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาเอาไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแอดให้นางทำหลายแนวทางเกินนะคะ นางเลยมึนค่ะ อึนมึนงงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าไปหมดเลยเนาะหมดเลยนะคะ เข้าไปทั้ง โอ้ เข้าไปนะคะ ทั้งไอ้นี่เลยนะคะสามเจ็ดนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ก็เจาะเข้าอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะเริ่มเริ่มเข้านะคะ เริ่มเข้าเริ่มปังนะคะ เดี๋ยวแอดมีสถิติให้ดูอยู่นะคะ เริ่มเข้านะคะ หลังจากที่แต่ว่าวินนางนะคะ วินหลานนี่ไม่เคยพลาดเลยนะคะ วินหลานนี่เข้าตลอดเลยทุกคนสังเกตเด้อสองตัวสามสองตัวนะคะ ส่วนมากสองตัวไม่บนก็ล่างนะคะ เพราะว่าถ้ามันมาเบิ้ลมาหามนะคะ นางจะจับไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นางเมื่อก่อนนางให้เบิ้ลให้หามอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นางไม่ให้เลยนะคะบ่ให้เลยนางว่ามันสิออกให้มันออกโหลดว่าซั่น <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเก้าแปดนี่เนาะอันนี้ก็สามเจ็ดนะคะ อันนี้ก็สามอันนี้ก็เจ็ดโอ้ย ไม่ได้แบบว่าดีลาหรือว่าแบบไม่ไม่ได้อยากให้นะคะ เพราะว่านางก็ทำให้ตลอดนะคะ ตั้งแต่เปิดช่องมาเนาะ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ นอกจากนางจะติดธุระนะคะ ติดธุระก็ถึงให้ช้านะคะ ปกติก็จะให้ไวนะคะ จะให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ที่จริงนะคะ แต่ว่านางติดสอบติดหยังนางแล้วค่ะ แอดก็บ่ฮู้แล้วเนาะเขาก็เฮ็ดแนวทางให้ค่ะก็รอดูเด้อไม่ใช่แบบว่าไม่อยากลงให้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเจ้าของสูตรเขาก็เฮ็ดเขาเรียนเห็นไหมคะหลานมันก็เรียนนะคะ ทุกคน โอ้ยแอดก็นี่เนาะเบิ่งหนังหลายไห้นำหนังค่ะ เสียง <laughs> ดูซีรีส์เยอะค่ะร้องไห้กับซีรีส์นะคะยังสะอึกสะอื้นอยู่นี่พระเอกกับนางเอกเนาะโอ้ยแนวทางมานะคะแอดก็รีบอัดคลิปให้เลยนะคะ โอ้ยขออภัยหลายๆด้วยจ้ะเด้อเหลือสามตัวบนแอดนะคะแอดก็รอเด่นบนนางอยู่นะคะ โอ้ยมาชนกันพอดีเนาะจ้ะเนาะมาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ให้ดูเอียงก่อนละบัดอ้าวพอแนวทางนางมาแล้วนะคะแอดก็ให้ดูตัวนี้นะคะ ทุกคนโอ้ยขออภัยหลายๆเดี๋ยวเด้อจ้ะอึนมึนงงอยู่ เจ้าแม่เพิ่งกลับหอนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เด้อ อ่าตัวนี้นะคะทุกคนนะคะตัวนี้นี่นะคะทุกคนนะคะก็แอดก็ทำใหม่นะคะแอดก็ใช้ตัวนี้นะคะเป็นเป็นเป็นเอ่อเด่นสิบหน่วยบนนะคะเป็นเด่นสิบหน่วยบนนะคะทุกคนนะคะอันนี้แอดก็ใช้ตัวนี้นะคะลองเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะปรับสูตรใหม่นะคะเพราะว่าพอใช้สี่ตัวแล้วมันก็เข้าดีอ่ะลองดูเด้อค่ะลองดูสักงวดนะคะทุกคนนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะแอดใช้เด่นบนหน่วยสิบนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็ของร้านก็สองห้าแปดหนึ่งนะคะของหลานบนนะคะก็ชนกันที่หนึ่งสองนะคะล่างชนกันที่ศูนย์สามนะคะทุกคนนะคะ เด่นล่างหลานนะคะศูนย์สามหกเก้านะคะเด่นล่างแอดนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมคะเด่นล่างแอดเนาะนี่นะคะชนกันอยู่ที่ล่างชนศูนย์สามนะคะบนชนนะคะหนึ่งสองนะคะอ่านี่เนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะอะแคปค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะคะอันนี้แนวทางรวมเด่นนะคะรวมเด่นแอดจะชอบเอาเด่นหลานแล้วก็เด่นแอดนะคะมารวมกันนะคะ มารวมกันนะคะ มันส้นหนึ่งสองข่อยคือไปเน้นอันแปดศูนย์เนาะบาทนี่โอ้ยแอดว่าแปดศูนย์บ่แม่นแล้วล่ะทุกคน เอาก็มันได้รวมแต้มมันได้แบบนั้นเนาะทุกคนเนาะเอ้ยมันต้องเป็นหนึ่งเป็นสองบ่ค่ะบนนะคะ อ่ามาดูกันเลยนะคะนี่สถิติของหลานนะคะสถิติของหลานนะคะแอดก็ตื่นเต้นเฮ้ย <laughs> มือสั่นเด้อเด้อเด้อ จักเป็นอีหยังล่ะค่ะ ตื่นเต้นได้มือสั่นใจสั่นอยู่จักเป็นเป็นอีหยังหวยบ่แม่นสิถือหวยบ่เฮ้ย นี่นะคะหกเก้านะคะหกเก้านางให้หกเก้าค่ะงวดนี้นะคะโอ้ย เอฟ ซี ว่าหวงเลขสิเข้าบ่เนาะบ่แม่นหวงเด้อจ้าแอดไม่ได้หวงนะคะทุกคนหวงจังไดลงให้ตลอดนะคะเพียงแต่แนวทางมันล่าช้านะคะแนวทางล่าช้าโอ้ยก็ขอให้เขาเด้อจ้ะแนวทางอย่าสิว่ามาช้าแล้วบ่เข้าเด้มาช้าแล้วเข้าเด้อจ้ะ บ่ได้หวงจ้ะแนวทางบ่มีหวงบ่มีกักเด้อจ้ะแต่ว่ามันหันมาช้า <laughs> มันหันมาช้าจ้ะ บ่มีหวงบ่มีกักค่ะ แต่ว่านานๆทีนะคะนางจะมาช้านะคะทุกคนนะคะนี่เนาะหกเก้านะคะทุกคนนางให้ไปที่หกเก้านะคะนี่เนาะเอาแคปเอานะคะแคปเอาเด้อจ้ะหกเก้าจ้ะ หกเก้านะคะทุกคนนะคะนางให้หกเก้าค่ะทุกคนนะคะก็ขอให้ โอ้ยเจ็ดแปดเจ็ดมันมาหลายงวดเลยเด้อค่ะมันจะมาอีกบ่เจ็ดนะคะ เป็นตัวอื่นเลยเนาะเก้ามาแล้วก็เก้าอีกนะคะแต่แอดเสียวหนึ่งเด้อเฮ้ย เดี๋ยวมันมีตัวไหนชนบ้าง ตายบ่ข่อยคือไปฟันศูนย์แปดเนาะเอาศูนย์แปดมาแต่ใส่เนาะอีสวยบาดนี้ คือบ่บ่ของจองก็จะแม่นี่นะคะหกเก้านะคะอ่ามาดูนะคะตัวเจาะของนางเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ เด่นนะคะหกเก้าค่ะทุกคนเด่นหกเก้านะคะเด่นหกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ดนะคะแล้วก็หกเก้านะคะเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าหกนะคะ ชุดสามตัวนางให้นะคะ หกศูนย์เก้า สามหกเก้า เก้าเก้าหก หกเก้าเจ็ด ค่ะทุกคนนะคะ เอาคือหายไม่เอานี่ เอาแคปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนของหลานนะคะ เด่นบนเนาะ นี่นะคะ เด่นบนสองห้าแปดหนึ่งนะคะ เด่นล่างนะคะสามศูนย์หกเก้านะคะ เด่นล่างสามศูนย์หกเก้า ศูนย์เก้าศูนย์หกนี่ก็งามเนาะ สิบล่างนะคะ สิบล่างนะคะ ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้านะคะ ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้านะคะ ตัวเน้นนะคะก็คือศูนย์สามหกเก้านะคะ หลักร้อยนะคะ สามสองแปดเก้าห้าหกนะคะ สามสองแปดเก้าห้าหกเนาะทุกคนนะคะ สามสองแปดเก้าห้าหกนะคะ นางเน้นที่สองแปดเก้าห้าหกนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เด่นบนเด่นล่างงวดก่อนนี่กอดคอกันมาเด้ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นสถิติเห็นชัดไหมคะ เอาเอากล่องขึ้นสูงๆเนี่ยบ่ เอานี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีสถิติให้ดูค่ะ มีสถิติให้ดูนะคะ เดี๋ยวมีสถิติให้ดู อันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เด้อทุกคนเด้อค่ะนี่ โอ้ย มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยแอดบ่ได้ลืมอัดคลิปได้งวดนี่ เจ้าแม่ลืมอันทายให้ค่ะ รีบค่ะ รีบไปเรียนนะคะ เมื่อเช้านี่ รีบไปเรียนนะคะ ก็เลยลืม เพิ่นคิดให้แล้วเพิ่นก็ลืม สองห้าแปดหนึ่งนะคะ สองห้าแปดหนึ่งเนาะ เด่นบนนะคะ สองห้าแปดหนึ่งนะคะ อาแคปเลยจ้ะ เอาเสียงดังฟังชัดไหมเนาะค่ะ เอาไมค์ขึ้นไปอยู่ใต้นมหุ่นบัด สองห้าแปดหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ขอให้แนวทางเขา ขอให้แนวทางปังอยู่เนาะ ให้สมกับที่ เอฟ ซี รอคอยนะคะ ให้สมกับที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะ นี่นะคะ เด่นล่างนะคะ ศูนย์สามหกเก้านะคะ งวดก่อนนี่กอดคอกันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เก้าแปดเนาะ เอฟ ซี ก็บอกหาไม่เจอ โอ้แอดบ่ทันได้ลงเลยจ้ะ เพิ่งจะลงนี่แหละจ้ะ เอามาดูกันนะคะ เอานี่เด้อ นี่เด้อ สิบล่างนะคะ สถิติสิบล่างค่ะ ทุกคนนี่นะคะ สถิติสิบล่าง เอาเห็นชัดเจนบ่เนาะจ้ะ หวยแอดคือตื่นเต้นเถอะเฮ้ย มือทรงมือสั่นไปหมดเลยจ้ะ มาย่าน เอฟ ซี ด่าหัวเอา อย่าด่าแอดได้ <laughs> อย่าด่า อย่าด่าเจ้าแม่เด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่างตลอดเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นให้แนวทางยามใดแอดก็เอาฟ้าวๆเอามาลงให้ เอฟ ซี จ้ะ นางก็ให้มาตลอดนะคะ เรื่อยๆค่ะ ช่อง ช่องก็ยังว่ามีแต่ เอฟ ซี หลาน <laughs> ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้านะคะ ศูนย์สามสี่หกเจ็ดเก้าค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ เฮ้ย หลักร้อยสิมาตัวใด โอ้ย หลักร้อยมันเดินเจ็ดนะคะ มันเดินเจ็ดมา มันเดินเจ็ดมาสามงวดแล้วนะคะ โอกาสที่จะมาอีกก็ โอ้ยแอดคิดว่าเจ็ดบ่น่ามาหลักร้อยแอดเดานะคะ แต่แอดชอบห้านะคะ ทุกคนเนี่ยห้านะคะ มันก็เดินอยู่เจ็ดห้าเก้าศูนย์เจ็ดห้าเก้าศูนย์นี่มันเดินอ้าวศูนย์นะคะศูนย์ก็น่าลุ้นเนาะศูนย์ก็น่าลุ้นนะคะ หลักร้อยนะคะ มันไม่ไปตัวอื่นเลยนะคะ หลักร้อยเบิ่งที่ละหลักร้อยมันเดินเฮ้ยมันคือเดินแนวนี้เนาะเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์นะคะ ตอนนี้มันเดินนะคะ ว่ากันไปแหละค่ะ ทุกคนลองเบิ่งเด้อจ้ะเอาแคปเลยนะคะ นี่ตัวเน้นของนางนะคะ ตัวเน้นของนางนะคะ งวดนี้ให้แบบนี้นะคะศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้านะคะ อาจจะมาตัวเน้นหรือว่าไม่ใช่ตัวเน้นก็ได้นะคะ ลองดูเด้อศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้าขอให้เน้นถูกตัวนะคะ ขอให้เน้นถูกตัวเอางวดก่อนแอดลืมติ๊กเนาะโอ้ยเดี๋ยวฟ้าวๆเนาะเขียนผิดเขียนถูกด้วยไผอยากบอกให้มาสายข่อยก็ตื่นเต้นเนาะข่อยก็เขียนผิดเขียนถูกเอาเขียนถูกนี่แหละจ้านี่วงกลมไว้ก่อนนะคะลืมวงกลมเนาะเข้าตัวเน้นนะคะ งวดก่อนนี้ค่ะเข้าตัวเน้นไปที่สามนะคะ สุดยอดเลยนะคะสิบนะคะ ก็ขอให้มาตัวเน้นนะคะ หรือ เอฟ ซี จะจับยังไงก็จับเอาเด้อจ้ะนี่ค่ะอ่ะแคปเลยจ้ะแอดก็กำลังทำสามตัวอยู่นะคะนี่เด้อจ้ะอาแคปเอาเลยจ้ะขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามเด้อและก็ทุกการรอคอยนะคะ ขออภัยหลายๆมาซาเนาะติดเลี่ยนค่ะติดเลี่ยนลืมนั่งบอกว่าเฮ็ดแล้วแต่เมื่อคืนนี่ลืมค่ะลืมส่งให้ว่าซั่นว่าสิส่งให้ก็หลับมื้อเช้านี่ก็ฟ้าวว่าซั่นเพิ่งกลับมาจากเรียนนะคะ กลับมาหอนะคะ เอานี่นะคะแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิติหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนางเน้นนะคะสามสองแปดเก้าห้านะคะนางเห็นบ่นางเน้นหาเด้ค่ะ ทุกคนโอ้บ่แม่นดับโซนเด่นสิมานี่หรือบ่เนาะนี่นางเน้นตัวนี้เด้อห้าหกเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะสามสองแปดเก้าห้าหกนะคะ นางเน้นสองแปดเก้าห้านะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะอ่ะแคปค่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าเต็มนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าเต็มชุดเต็มอีกรอบนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เด้อเดี๋ยวเอาเอายกขึ้นหน่อยเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นอ้าวชัดเจนอยู่บ่เนาะกล่องจ้ะโอ้ยมือสั่นใจสั่นโมเมนต์แอดนี่ว่าไม่ไปกินกาแฟมาพุ่นเลยนี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เอาคัดออกมาเด้อจ้ะโอ้ยรู้สึกเป็นเก่าเก่าบ่จ้ะนี่นะคะ ทุกคนนะคะอ่าตามนี้เลยนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ มาแล้วนะคะ ขออภัยในความล่าช้าเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะหมานเฮงปังกันเด้อจ้ะเอามาช้าแต่ว่าอ้าวมาช้าแต่ชัวร์เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะหมานเฮงปังกันเด้อทุกคนเด้อสวัสดีจ้าโชคดีจ้า